สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สาววัย 32 ตกใจเสียงแตรบีบไล่ขี่จักรยานยนต์ข้ามเลน กระบะมองไม่เห็นพุ่งชนดับคาที่ร่างกระเด็นไกลนะครับ เมื่อเวลา 16.40 น. วันที่ 1 มกราคม 2558 พันตำรวจโทสมบัติพรหมสะอาด พนักงานสอบสวนสภ.คลองวาฬ รับแจ้งเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่บริเวณยูเทิร์นถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่ 315 หมู่ที่ 8 บ้านนาทอง ตำบลคลองวาฬ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยอาสาตำรวจทางหลวง หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบ และตำรวจทางหลวงเข้าให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะตอนครึ่งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้ สีขาวทะเบียนหมายเลขผ.ขไข่ 3826 สุราษฎร์ธานี มีนายสิทธิพงษ์เวชวิมล อายุ 24 ปี บ้านเลขที่ 82/96 ซอยตลาดล่าง 28 หมู่ 4 ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคนขับสภาพหน้ารถพังกันชนหัก ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่แอโร่ <coughs> สีม่วง ทะเบียน 1กไก่ค 9965 ประจวบคีรีขันธ์ ในสภาพล้มพังยับ ห่างออกไปเกือบ 10 เมตร พบร่างนางสาววันนี น่วมเจริญ อายุ 32 ปี อยู่บ้านเลขที่ 345 หมู่ 8 ตำบลห้วยทราย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอนหมดสติอยู่กับพื้น ทราบว่ากำลังเดินทางออกจากบ้านเพื่อที่จะไปเยี่ยมสามีที่โรงพยาบาลประจวบ จากการสอบถามนายสิทธิพงศ์คนขับรถกระบะ ให้การว่าเดินทางมาจากบ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และกำลังจะเดินทางไปบ้านแม่เพื่อเยี่ยมปีใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรี ระหว่างทางรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุ ถูกรถอีกคันที่วิ่งนำหน้ามาบีบแตรไล่จนคนขับตกใจและพุ่งข้ามถนนทำให้รถของตนเบรกไม่ทัน เนื่องจากถูกรถที่วิ่งด้านหน้า บังจึงพุ่งชนเข้าอย่างจัง เป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ อย่างไรก็ดีในช่วง 7 วันอันตรายตลอด 3 วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2558 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 มียอดสะสมรวมอุบัติเหตุ 30 ครั้ง บาดเจ็บ 30 ราย ชาย 16 ราย หญิง 14 ราย เสียชีวิต 2 ราย ใน 2 รายนั้นเป็นชายทั้ง 2 รายนะครับ และครั้งนี้เป็นรายที่ 3 ซึ่งทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ประชุมร่วมมือบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อหามาตรการป้องกันแก้ไขเป็นการเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับ